ในโลกที่ใครๆ ก็กลัวการถูกตำหนิ บางคนมองคำตักเตือนเป็นคำดูถูก แต่ในอิสลาม การตักเตือนคือหนึ่งในรูปแบบของความรักอันบริสุทธิ์ เพราะคนที่รักเราจริง เขาจะไม่ปล่อยให้เราหลงทางโดยไม่พูดอะไรเลย อัลลอฮ์ไม่เคยปล่อยมนุษย์ให้อยู่ลำพัง พระองค์ส่งวะฮี ส่งนบี ส่งอายะห์ เพื่อเตือนพวกเราให้กลับมา และสานสายสัมพันธ์กับพระองค์เสมอ พระองค์ตรัสไว้ในอัลกุรอาน ซูเราะห์อัสซาริยาต อายะห์ที่ 55 ว่า และเจ้าจงตักเตือนเถิด เพราะแท้จริงการตักเตือนนั้นเป็นประโยชน์ต่อบรรดาผู้ศรัทธา ในอิสลามการตักเตือนไม่ใช่การตำหนิ แต่คือการปลุกหัวใจให้ตื่นจากความเผลอ ความหลง และความอ่อนล้าในอีหม่าน ท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า ศาสนาคือการตักเตือน เมื่อซอฮาบะห์ถามว่า สำหรับใคร ท่านตอบว่า สำหรับอัลลอฮ์ คัมภีร์ของพระองค์ รอซูลุลลอฮ์ของพระองค์ บรรดาผู้นำของมุสลิมและมุสลิมทั่วไป บางครั้งการที่ใครบางคนกล้าตักเตือนเรา นั่นอาจเป็นเพราะความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่ส่งผ่านปากของเพื่อนหรือคนใกล้ตัวเพื่อดึงเรากลับจากขอบเหว ดังนั้นจงเปิดใจรับคำตักเตือน แม้ในวันที่มันเจ็บ เพราะมันคือยาที่รักษาหัวใจศรัทธาที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง คำตักเตือนที่ออกมาจากใจที่รักเพื่ออัลลอฮ์คือของขวัญที่ประเสริฐที่สุดที่หัวใจหนึ่งจะมอบให้แก่อีกหัวใจหนึ่ง